เจริญพรญาติโยม พ้อกันมื้อนี้ 2 ธันวาคม 2565 นะครับ มื้อนี้พ่อแม่พระครูบาอาจารย์พาออกมาศึกษาธรรมะนะครับ นอกสถานที่เนาะ มาอำเภอภูเวียงนะครับ ณ บ้านโคกสากรนะครับ เพิ่นพามาเยี่ยมสหธรรมิกนะครับ ของพ่อแม่พระครูบาอาจารย์นะครับ ก็อันนี้ครูบาขอนำภาพนะครับ ที่วัดบ้านโคกสากรเนาะนะครับ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มาเยี่ยมยามนะครับ มาสนทนาธรรมกันนะครับ เป็นเวลาหลายปีที่เพิ่นบ่ได้มาพ้อกันนะครับ มานั่งสนทนากันนะครับ นี่คือกิจวัตรนะครับ ความงดงามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นได้มาทักทายสนทนากันนะครับ เป็นต้นบุญต้นแบบให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับเนาะ
ก็รู้จักแต่
นี่คือ
อาจารย์มณิษฐ์นั่นแหละ
เป็น
ครับ ครับ ครับ
สนทนาธรรมกันนะครับ
เป็นครูบาอาจารย์
กับบ้านโป่ง
บ้านโป่งอันหนึ่งสิ
บ้านโป่ง แล้วก็กับบ้านโป่งกับบ้านกุดหิน ห่างๆ มาหลายดอก นอกนั้นก็มีกับ
คือ
มีแต่มหานิกายหลาย
แม่น ไม่ใช่กันหมด
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้สนทนาธรรมกันนะครับ
อยู่ทำมันอยู่เป็น
ก็อันนี้เป็นบรรยากาศของวัดเนาะนะครับ มาเบิ่งมาชมนะครับ วัดที่อยู่
วางตัวยาก
นะครับ นี่ก็ให้เบิ่งเนาะนะครับ ความ
แล้วก็มาเข้ามหานิกายว่าดูบ่ได้ เพราะว่าไงว่า
สวยงามนะครับ
มันบ่ถืกกันบาด บ่ถืกกันกับเจ้าคณะตำบลบ่ ว่ามันเจ้าคณะมันจังได๋วะ ตำบลละ
อยู่ไส
ถืกกันก็เลย เราก็เลยบ่มาลงอุโบสถมหานิกาย เราก็เลยไปยัดเข้าพระตำบลคือเก่า
รับบ่ได้ รับบ่ได้
นะครับ
มันเป็นเสียได้ไหม โอ้โห บัด
นี่นะครับ คือองค์พระพุทธรูปพระประธานนะครับ ให้ความ นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวนำเสนอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ ขอเจริญพร